เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณเตอร์ครับ คุณเตอร์เล่าว่า ก่อนที่เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับผมผมขอออกตัวก่อนว่าผมไม่เคยเจอผีและก็ไม่ได้มีความรู้สึกอะไรกับสิ่งที่เรียกว่าผีเลย เพราะฉะนั้นแล้วผมสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเป็นปกติ ไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวันหรือเวลากลางคืนก็ตาม จนกระทั่งวันหนึ่งผมมีโอกาสได้เดินทางไปหาแฟนที่จังหวัดปราจีนบุรี มันทำให้ความคิดเกี่ยวกับเรื่องผีของผมเปลี่ยนไป สมัยก่อนเวลาเดินทางไปไหนมาไหนผมมักจะอาศัยโดยสารไปกับรถประจำทางเพราะมันสะดวกประหยัดแถมไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องล้าจากการขับรถเองด้วย อีกอย่างสมัยนั้นก็มีรถโดยสารประจำทางวิ่งทุกๆชั่วโมง เรียกได้ว่ามีรถวิ่งตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยก็ว่าได้ ผมยังจำได้ดีว่าการเดินทางผมในครั้งนั้นเป็นช่วงฤดูฝนนี่แหละ วันนั้นสภาพอากาศมันเริ่มมืดฟ้ามัวดินมาตั้งแต่ตอนที่ผมขึ้นรถแล้ว แต่ตลอดระยะเวลาของการเดินทางก็ไม่ได้มีฝนตกลงมาแม้แต่น้อย จนกระทั่งรถโดยสารประจำทางพาผมมาถึงจุดหมายปลายทางที่ผมจะต้องลงจากรถ ปรากฏว่าจู่ๆฝนก็ตกลงมาค่อนข้างหนักเลยทีเดียว ผมเดินทางไปถึงที่นั่นตอนประมาณสามทุ่ม แต่ด้วยความที่ฝนมันตก ผมก็เลยไม่อยากให้แฟนของผมต้องลำบากออกมารับ ก็เลยกะว่าจะนั่งรถสามล้อเครื่องเข้าไปที่หอพักของแฟน ตามที่รู้กันว่าโดยปกติแล้วเวลาที่ฝนตก คนขับรถสามล้อเครื่องจะดึงเอาแผ่นพลาสติกใสๆลงมาปิดล้อมรถเพื่อกันฝนให้ผู้โดยสารอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออก เราก็สามารถใช้บริการรถสามล้อเครื่องได้ แต่พอผมไปติดต่อรถสามล้อเครื่องที่จอดรอรับผู้โดยสารอยู่บริเวณนั้น และบอกกับคนขับรถว่าผมจะไปที่หอพักชื่อนี้นะ ปรากฏว่าผมโดนปฏิเสธจากคนขับรถสามล้อเครื่องทุกคน ย้ำว่าทุกคน ซึ่งเหตุผลในตอนนั้นก็พอจะเข้าใจได้เพราะเขาบอกกับผมว่า ฝนมันตกหนักยังไม่อยากออกวิ่งรถตอนนี้ แต่พอมีคนอื่นมาติดต่อให้ไปส่งบ้าง บรรดาคนขับรถสามล้อเครื่องที่เคยปฏิเสธผมกลับรับงานไปส่งผู้โดยสารคนอื่นเฉยเลย ผมก็เลยรู้สึกว่าเขาตั้งใจที่จะปฏิเสธผม ทั้งที่หอพักที่แฟนของผมพักอยู่นั้นอยู่ห่างจากจุดที่ผมลงรถโดยสารประจำทางแค่สามกิโลเมตร ตอนนั้นผมเริ่มรู้สึกหงุดหงิดและไม่พอใจ แต่ทำอะไรไม่ได้เพราะเรามันคนต่างถิ่น ถ้ามีเรื่องมีราวกันคงเสียเปรียบแน่ๆผมก็เลยยืนรออยู่ในที่พักผู้โดยสารนั่นแหละ กะว่าถ้าฝนหยุดจะโทรบอกให้แฟนมารับ ผมรออยู่อย่างนั้นเกือบครึ่งชั่วโมงเห็นจะได้ แต่ฝนก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุดตก พอเดียวมีลุงคนขับรถสามล้อเครื่องคนหนึ่งแกขับรถเข้ามาจอดแล้วเดินเข้ามาหาผม แกถามผมว่าจะไปที่ไหน ผมก็ตอบไปว่าจะไปที่หอพักชื่อนี้แต่ไม่มีใครไปส่งผม ลุงแกยืนนิ่งเหมือนครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้นมาว่า เวลาอย่างนี้ไม่มีใครเขาอยากไปหรอก งั้นลุงจะไปส่งให้ละกัน แต่ส่งแค่ปากซอยนะ พอหนุ่มต้องเดินเข้าไปอีกประมาณ ห้าสิบหกสิบ เมตรก็จะเจอหอพักที่ว่านั้น ด้วยความที่มันดึกมากแล้ว และผมก็ต้องการพักผ่อนแล้วด้วย ก็เลยตอบตกลงตามเงื่อนไขที่ลุงแกเสนอมา โชคดีที่จู่ๆฝนก็ซาลงพอดี พอรถสามล้อเครื่องไปถึงที่หน้าซอยก็จอดให้ผมลง ทันทีที่ผมจ่ายเงินเสร็จลุงคนขับรถสามล้อเครื่องแกก็รีบเร่งเครื่องบึ่งรถออกไปเลยโดยที่ไม่สนใจว่าผมจะเป็นยังไง ผมยืนมองตามแสงไฟท้ายรถสามล้อเครื่องคันนั้นอยู่สักครู่หนึ่งก่อนที่จะหันหน้าเข้าไปในซอย บรรยากาศภายในซอยณเวลานั้นมันมืดมาก มืดชนิดที่มองแทบไม่เห็นอะไรเลย มิหนำซ้ำฝนก็ยังตกอยู่ปรอยๆพร้อมกับมีเสียงอึ่งอ่างร้องระงมไปทั่ว ถ้าเกิดว่าตอนนั้นผมเป็นคนไม่กลัวผีน่ะคงไม่กล้าเดินเข้าไปแน่นอน เพราะบรรยากาศมันเหมือนกับในหนังผียังไงอย่างนั้นเลย ถึงแม้ว่าในซอยนั้นจะมืดมากแต่ก็ยังดีที่มีแสงไฟจากทางฝั่งขวามือ ซึ่งอยู่ห่างไปประมาณห้าสิบเมตรส่องออกมาพอให้เห็นจุดหมายปลายทางอยู่บ้าง ผมก็เดินเข้าไปในซอยอย่างระมัดระวังที่สุดเพราะสองข้างทางมันมืดมาก ที่ผมกลัวตอนนั้นคือพวกงูพวกสัตว์มีพิษที่มันจะหนีน้ำมาอยู่บนถนนมากกว่า จู่ๆเสียงอึ่งอ่างที่ร้องระงมในตอนแรกก็หยุดเงียบไป ทำให้บรรยากาศมันเงียบแปลกๆอย่างที่ผมเองก็อธิบายไม่ถูก ผมพยายามที่จะไม่สนใจแล้วเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆแล้วมันก็มีเสียงซวบซวบดังมาจากข้างทาง มันเหมือนมีใครเดินเหยียบบนกอหญ้ายังไงอย่างนั้น อย่างที่บอกว่าตอนนั้นผมกลัวสัตว์มีพิษมากกว่า ก็เลยรีบเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้น เสียงนั้นก็ดังถี่ขึ้นเหมือนกำลังตามผมมา จังหวะที่ผมกำลังคิดสงสัยอยู่นั้น มันมีเสียงของผู้หญิงดังขึ้นมาจากข้างทาง เป็นเสียงแผ่วๆจับใจความได้ว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย แล้วก็ตามมาด้วยเสียงหายใจเฮือกเหมือนคนกำลังจะขาดใจ ผมต้องหยุดเดินแล้วยืนเงี่ยหูฟังเสียงนั้นอย่างตั้งใจ เพื่อให้แน่ใจว่าตัวผมไม่ได้หูฝาดหรือหูแว่วไปเอง ปรากฏว่า มันมีเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือดังมาจากข้างทางจริงๆด้วย ผมก็รีบเดินตามหาเจ้าของเสียงนั้นทันที แต่ด้วยความที่รอบข้างมันมืดมากเพราะมันอยู่ค่อนข้างไกลจากแสงไฟของหอพัก ผมเลยต้องก้มตัวเพ่งมองไปในความมืดเพื่อมองหาเจ้าของเสียงร้องขอความช่วยเหลือนั้น แต่หายังไงก็หาไม่เจอ อีกอย่างเสียงนั้นก็เงียบหายไปแล้ว ผมก็เลยหันหลังกลับจะรีบไปที่หอพักของแฟนเพื่อไปเอาอุปกรณ์ส่องสว่างมาส่องตามหาผู้หญิงคนนั้น ปรากฏว่าตอนที่ผมกำลังก้าวเท้าจะเดินกลับ มันมีเสียงฟึบฟับฟึบฟับดังมาจากพงหญ้าข้างทาง ผมก็หันหลังกลับแล้วก้มตัวลงมองอีกครั้ง ผมเห็นว่ามีบางสิ่งบางอย่างรูปร่างคล้ายมือของคนกำลังตะเกียกตะกายขอความช่วยเหลือ ผมรีบแบกพงหญ้าดู ก็ปรากฏร่างของผู้หญิงคนหนึ่งในชุดเสื้อกล้ามสีขาว นอนฟุบหน้าอยู่ในพงหญ้านั้น ผมตกใจมาก รีบเข้าไปจับมือของเธอไว้เพื่อให้รู้ว่าผมมาเจอเธอแล้ว ทันทีที่มือผมสัมผัสกับมือของเธอผมก็ต้องชะงักไปครู่หนึ่ง เพราะเอามือข้างนั้นเย็นและแข็งมากจนทำให้ผมรู้สึกขนลุก เพราะมันให้ความรู้สึกเหมือนกับตอนที่ผมไปปลุกยายในช่วงสายของวันหนึ่ง แต่ตอนนั้นยายของผมเหลือเพียงร่างที่ไร้วิญญาณแล้ว ผมรีบจับตัวผู้หญิงคนนั้นพลิกหงายขึ้น ภาพที่ผมเห็นตรงหน้า ใบหน้าของผู้หญิงคนหนึ่งที่ขาวซีดบวมอืดตาเลือกลิ้นจุกปาก ลักษณะเหมือนร่างของคนที่ตายมาหลายวัน ผมร้องเสียงหลงปล่อยร่างนั้นให้ร่วงลงกับพื้นแล้ววิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต จากนั้นก็มีเสียงหัวเราะเยาะเย้ยสะใจดังไล่ตามหลังผมมา แต่ผมไม่กล้าหันหลังกลับไปมอง พอไปถึงที่พักผมก็รีบวิ่งเข้าไปเคาะประตูห้องแฟนของผมทันที โชคดีที่ห้องของแฟนอยู่ชั้นล่างสุดแล้วแฟนของผมกำลังรอผมอยู่พอดี พอผมเคาะประตูปุ๊บแฟนของผมก็เปิดประตูห้องให้ทันที แฟนของผมเปิดประตูห้องออกมาเห็นผมในสภาพที่ผมบนหัวตั้งชี้ฟู ท่าทางเหมือนหนีอะไรมา แฟนของผมมีทีท่าว่าตกใจมากผมก็รีบบอกแฟนว่าผมโดนผีหลอก แฟนของผมกลับเอามือมาตีที่ปากผมเบาๆ และบอกว่า เวลาแบบนี้ใครเขาพูดเรื่องพวกนี้กัน แล้วแฟนของผมก็หันไปล็อกประตูห้อง ผมก็ยังยืนยันว่าผมเห็นผีจริงๆ แต่แฟนของผมไล่ให้ผมไปอาบน้ำจะได้มานอนพักผ่อน ด้วยความที่ผมได้เจอเหตุการณ์น่ากลัวมามันเลยทำให้ผมนอนไม่หลับพลิกตัวไปมา สุดท้ายแล้วผมก็เล่าให้แฟนของผมฟังว่าผมไปเจออะไรมา แฟนของผมตอบกลับมาว่า เมื่อประมาณวันพุธที่แล้วมีคนมาเจอศพผู้หญิงถูกฆ่ารัดคอในพงหญ้าข้างทางของซอยที่เข้ามาในหอนี่แหละ ลักษณะคนตายเป็นผู้หญิงผิวขาวสวมเสื้อกล้ามสีขาวไม่สวมกางเกง และไม่มีใครรู้ว่าคนตายเป็นใครมาจากไหนเพราะที่ศพไม่มีหลักฐานอะไรเลย ผมได้ฟังแบบนั้นก็ขนลุกขึ้นมาทันที เพราะลักษณะรูปร่างการแต่งกายของผู้หญิงที่ตายเหมือนกันกับผีที่ผมเห็นมาเมื่อสักครู่ พอผมกับแฟนพูดเรื่องนี้ หมาก็เป็นใจบรรเลงเสียงหอนโหยหวน จนแฟนของผมต้องลุกจากเตียงไปปิดหน้าต่างทันที ความน่ากลัวมันไม่ได้จบลงแค่นั้น เพราะพอผมหลับลงได้ ผมก็มารู้สึกตัวตื่นขึ้นเพราะแฟนของผมเปิดไฟที่หัวเตียงทิ้งเอาไว้ แล้วมันส่องเข้าหน้าผมพอดี ผมเลยพลิกตัวกะว่าจะหันไปอีกฝั่งหนึ่ง ปรากฏว่า ผมเห็นผู้หญิงตัวเล็กๆผอมๆสวมเสื้อสีเหลืองเดินอยู่ข้างๆเตียง และไปหยุดอยู่ที่หน้าตู้เสื้อผ้าปลายเตียง จากนั้นก็เปิดประตูตู้เสื้อผ้าแล้วเดินเข้าไป ประตูตู้เสื้อผ้าบานที่ตรงกับตำแหน่งที่ผมนอนถูกเปิดทิ้งเอาไว้เหมือนจงใจให้ผมเห็น ผู้หญิงคนนั้นเธอยืนอยู่ในตู้เสื้อผ้าและจ้องมาที่ผมตลอดเวลา แล้วจู่ๆเธอก็วิ่งเข้ามาหาผม ไต่ตัวผมขึ้นมานั่งคล่อมที่หน้าอกของผม แล้วยื่นมือมาบีบคอผม ผมก็ท่องนะโมตัสสะนะโมตัสสะ วนอยู่อย่างนี้หลายต่อหลายรอบเพราะมันคิดอะไรไม่ออก แต่ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่ยอมไปสักที ผมพยายามดิ้นด้วยกำลังทั้งหมดที่ผมมี ผมดิ้นจนคอตกหมอน ตอนนั้นผมเริ่มรู้สึกว่าตัวเองหายใจไม่ออก เริ่มจะสู้ไม่ไหวแล้ว จู่ๆผมก็เห็นยายของผมมายืนอยู่ที่ปลายเท้า ยายทำปากขมุบขมิบแล้วดึงเอาตัวผู้หญิงคนนั้นออกไป พักหนึ่งผมก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา หมาที่อยู่รอบๆบริเวณนั้นส่งเสียงร้องโหยหวนดังระงมไปทั่ว จนมันทำให้ผมอดไม่ได้ที่จะหันไปมองหน้าต่างอยู่เป็นระยะระยะเพราะกลัวว่าจะมีตัวอะไรโผล่เข้ามา เช้าวันรุ่งขึ้นผมตั้งใจว่าจะกลับก่อนกำหนดเพราะผมรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย แต่ผมก็ไม่ลืมที่จะเล่าเรื่องเมื่อคืนให้แฟนของผมฟัง แฟนของผมก็เลยบอกว่า จริงๆแล้วที่หอพักนี้เคยมีผู้หญิงกระโดดตึกตาย สาเหตุจากเรื่องความรักนี่แหละ ดังนั้นผู้ชายที่มาอยู่ที่หอพักแห่งนี้ก็มักจะอยู่ไม่ได้ เพราะจะโดนดวงวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นตามหลอกหลอน พอได้ฟังแบบนี้แล้วผมไม่ลังเลเลยที่จะออกไปจากที่นั่นให้เร็วที่สุด ผมถึงขั้นที่ว่าพาแฟนนั่งรถโดยสารตามหาหอพักใหม่กันเลยทีเดียว แต่วันนั้นทั้งวันหายังไงก็หาไม่ได้ สุดท้ายเลยต้องกลับเข้ามาพักอาศัยในหอเดิมก่อน ผมก็จำเป็นที่จะต้องอยู่ต่ออีกคืนหนึ่ง วันนั้นผมรู้สึกเครียดมาก ผมเองก็เพิ่งรู้ว่าคนที่โดนผีหลอกเขาเครียดกันขนาดนี้ จากที่ผมเลิกสูบบุหรี่ไปได้ครึ่งปีก็กลับมาสูบอีกเพราะมันเครียด ผมออกมายืนสูบบุหรี่หน้าหอพักตอนช่วงหัวค่ำ กะว่ายังไม่ดึกคงไม่มีอะไรหรอก มีจังหวะหนึ่งที่ผมมองขึ้นไปด้านบนสุดแล้วเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนที่ระเบียงห้องชั้นสี่ ผมรู้สึกคุ้นๆแล้วภาพผู้หญิงตัวเล็กๆผอมๆสวมเสื้อสีเหลืองที่ผมได้เจอเมื่อคืนก็ผุดแวบขึ้นมา ปรากฏว่ามันเป็นคนคนเดียวกัน ผมรีบกลับเข้าห้องอย่างรวดเร็ว แฟนของผมเห็นว่าผมกลับเข้ามาแบบลุกลี้ลุกลนก็ตกใจกระโดดขึ้นมานั่งที่โซฟา จากนั้นก็มีเสียงเคาะประตูหน้าห้องดังขึ้นเป็นจังหวะจังหวะ และก็เงียบหายไป แล้วก็ดังขึ้นมาอีก และก็เงียบหายไป ซึ่งเป็นอยู่แบบนี้ ผมกับแฟนไม่มีใครกล้าเดินออกไปส่องดูเลย พากันนั่งคลุมโปงอยู่บนเตียง แล้วที่พีคไปกว่านั้น มันเป็นจังหวะนรกแตกมากที่ผมเดินออกไปเข้าห้องน้ำ ซึ่งห้องน้ำจะอยู่ระเบียงหลังห้อง แล้วบังเอิญไปเห็นรถของอาสาสมัครมูลนิธิจอดอยู่ มีเจ้าหน้าที่สองคนกำลังยกร่างที่ถูกห่อด้วยผ้าขาวกำลังเดินไปขึ้นรถ ไม่แค่นั้น อีกไม่ถึงนาทีก็มีเจ้าหน้าที่อีกสองคนยกร่างที่ถูกห่อด้วยผ้าขาวอีกร่างหนึ่งเดินตามเข้ามาอีก ผมถึงกับต้องวิ่งไปเรียกแฟนของผมมาแอบดูด้วยกัน ลักษณะการทำงานของเจ้าหน้าที่เหมือนกับว่าไม่ต้องการให้ใครรู้ แต่บังเอิญว่าผมกับแฟนดันไปเห็นเข้าพอดี คืนนั้นเราสองคนช่วยกันเก็บของเพื่อเตรียมย้ายออก ต่อให้ไม่มีหอพักว่างเลยผมก็ไม่ให้แฟนของผมต้องอยู่ที่นี่ เพราะมันดูไม่ปลอดภัยเอาซะเลย หลังจากที่ผมกลับมาทำงานได้สัปดาห์กว่าๆแฟนของผมก็โทรมาเล่าให้ฟังว่า วันนั้นที่เราสองคนเห็นเขามาห่อศพออกไปน่ะเป็นศพของผัวเมียคู่หนึ่งที่อาศัยอยู่บนชั้นสี่ เห็นว่ามีปัญหาเรื่องชู้สาว เมียเลยแอบเอายาพิษใส่ในอาหารให้ผัวกิน แล้วพอผัวตัวเองตายก็ฆ่าตัวตายตาม จากวันนั้นจนถึงวันนี้แฟนของผมก็ยังได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับคนตายในหอพักแห่งนั้น และทุกวันนี้หอพักนั้นก็ยังคงเปิดให้บริการอยู่ แต่ถูกปรับปรุงใหม่ให้ดูดีกว่าเดิม ถึงแม้ว่าหอพักจะเปลี่ยนรูปลักษณ์เปลี่ยนคนเช่าไปแค่ไหน แต่บางสิ่งบางอย่างที่เคยวนเวียนอยู่ในหอพักแห่งนี้ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม และออกมาปรากฏตัวให้ผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นั่นได้เจออยู่บ่อยๆ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ